สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัตเตภันเต
ยัตเตภันเต
สังฆะสังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
เอตานิ
เอตานิ
สีมานิมิตตานิ
เสมานิมิตานิ
สัปปริวา
ปูชนัตถายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยัง
อะยัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
สีมานิมิตานัง
เสมานิมิตานัง
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ลูกนิมิตเสมา
ลูกนิมิตเสมา
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
พระสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายลูกนิมิตเสมา
แห่งการถวายลูกนิมิต
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้น กาลนานเทอญ
สาธุ คุณโยมก็ม้วนสายสิญจน์ ม้วนมาแล้วคุณโยมก็ใส่พานแล้วก็มาถวาย